สวัสดีครับ กลับมาพบกับทีเด็ดในวันศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิเคราะห์บอลวันนี้จะคัดทีเด็ดบอลเต็งนะครับไว้ทั้งหมดอยู่หนึ่งคู่ด้วยกัน จะเป็นฟุตบอลลีกฮอลแลนด์พรีเมียร์นะครับ จะเป็นคู่ระหว่างเจ้าบ้านสโวเล่พบกับทีมเยือน เอ แซด อักมาคู่นี้นะครับจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งนะครับ เจ้าบ้านสโวเล่นะครับปัจจุบันนะครับอยู่อันดับ สิบสาม ของตาราง ฟอร์ม หก นัดล่าสุดฟอร์มไม่ดีเลยนะครับทำได้แค่ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สี่ ส่วนทางฝั่งทีมเยือน เอ แซด อักมานะครับปัจจุบันนะครับอยู่โซนหัวตารางนะครับอันดับสองของตาราง ฟอร์ม หก นัดล่าสุดฟอร์มดีเยี่ยมเลยนะครับชนะ ห้า นะครับแล้วก็เสมอ หนึ่ง ทีมเยือนอักมานะครับตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วจนถึงปัจจุบันนะครับสิบหก นัดล่าสุดยังไม่แพ้ใครเลยนะครับมา สิบหก นัดติดต่อกันแล้ว แถมสถิติการเจอกันนะครับในคู่นี้นะครับหกนัดล่าสุดที่พบกันอักมานะครับก็เหนือกว่านะครับชนะไป สาม เจ้าบ้านสโวเล่นะครับชนะ หนึ่ง แล้วก็เสมอกัน สอง นัด ในฤดูกาลที่แล้วนะครับเจอกันไปทั้งหมด สอง นัดนะครับในลีกนะครับอักมาเหนือกว่าชนะไป หนึ่ง แล้วก็เสมอ หนึ่ง เวลาเจอกันทีไรนะครับทีมเยือนอักมานะครับจะมีอัตราการครองบอลที่ดีกว่าทุกนัดเลยนะครับเวลาเจอกันนัดนี้นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นฤดูกาลใหม่แล้วนะครับและทั้งคู่นะครับก็ออกสตาร์ทกันไปแล้วนะครับคนละ ห้า นัดเจ้าบ้านสโวเล่นะครับออกสตาร์ทไม่สวยเลยนะครับเตะไปแล้วทั้งหมด ห้า นัดชนะแค่ หนึ่ง เท่านั้นเองเสมอ หนึ่ง และก็แพ้ถึง สาม นัดยิง ห้า เสีย แปด นะครับกองหลังนะครับยังเสียเยอะกว่ายิงได้แบ่งไปเล่นในบ้านทั้งหมด สอง นัดก็ชนะแค่ หนึ่ง นะครับแล้วก็แพ้ หนึ่ง ยิง สี่ เสีย ห้า กองหลังนะครับเสียเยอะกว่ายิงได้นะครับทั้งที่เล่นในบ้านส่วนทางฝั่งทีมเยือนอักมานะครับออกสตาร์ทสวยเลยนะครับเตะไปแล้วทั้งหมด ห้า นัดมีชนะ สี่ แล้วก็เสมอ หนึ่ง ยังไม่แพ้ใคร ยิงถึง สิบสี่ ประตูเลยนะครับแล้วก็เสียแค่ประตูเดียวแบ่งไปเล่นเกมเยือนทั้งหมด สาม นัดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง ไม่แพ้ใครยิง สี่ นะครับแล้วก็ไม่เสียประตูให้ใครเลยวันนี้มาเจอกันนะครับถ้าเมื่อเทียบฟอร์มกันแล้วนะครับอักมานะครับจะดูดีกว่าสถิติการเจอกันก็ดีกว่าแถมนัดล่าสุดอักมานะครับเกมรุกระเบิดฟอร์มเลยนะครับเล่นในบ้านอัดฮิเลนวีนนะครับขาดถึง เก้าหนึ่ง เลยนะครับ เล่นเกมเยือนนัดล่าสุดอัดวานวายไปอีกนะครับที่ สาม ประตูต่อศูนย์เลยนะครับซึ่งวานวายกับสโวเล่เจ้าบ้านนะครับมาตรฐานทีมไม่ต่างกันเลยนะครับวันนี้มาเจอกันนะครับ โดยรวมดูแล้วนะครับสโวเล่นะครับน่าจะรอดยากนะครับเพราะก่อนหน้านี้เล่นในบ้านยังแพ้เฟยนูร์ดขาดอยู่เลยนะครับที่ ห้าหนึ่ง วันนี้มาเจอกับอักมานะครับน่าจะไม่รอดเหมือนเดิมนะครับภาพรวมทีมเยือนอักมานะครับดูดีกว่าสถิติการเจอกันก็ดีกว่าฟอร์มก็ดูดีกว่านะครับ ราคานะครับมันก็เลยเป็นทางฝั่งทีมเยือนอักมานะครับที่เป็นต่อกว่าปัจจุบันนะครับจะเป็นต่ออยู่ที่ราคาหนึ่งลูกนะครับเป็นน้ำ หนึ่งจุดแปด ซึ่งเป็นราคาที่น่าเชียร์อักมานะครับเหนือกว่ามากนะครับทั้งฟอร์มการเล่นมาตรฐานทีมดีกว่าเยอะนะครับหนึ่งเม็ดน่าจะทำได้แน่นะครับและรุ่นเม็ดสองกินเต็มนะครับจัดไปครับทีเด็ดบอลเต็งในวันนี้นะครับเชียร์ไปทางฝั่งทีมเยือนอักมาไปได้เลยที่ราคาหนึ่งลูก สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะวิเคราะห์บอลเต็งนะครับไว้ทั้งหมดอยู่หนึ่งคู่นี้แล้วกันถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับรวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับผมไปก่อนละครับสวัสดีครับ